จัดให้หนักทัพช้างศึกทีมชาติไทยวาง สิบเอ็ด ตัวจริงเต็มระบบซัดฟิลิปปินส์ด้านมาโน่มาดามแป้งบอกเองตอนนี้นักเตะไทยโคตรคึกพร้อมโชว์ร่างทองหลังมีถ่ายทอดสดขณะที่ฟิลิปปินส์อวยไทยยับโคตรเก่งและเต็งแชมป์อาเซียนเกิดอะไรขึ้นติดตามคลิปนี้ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มทั้งเรื่องราวของทีมชาติไทยและเรื่องราวของฟุตบอลโลกนะครับแต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลตมิ้นท์ gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยครับในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยนะครับมาปลุกกระแสกันที่จะมีโปรแกรมลงเล่นในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนนัดที่สองนะครับด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับซึ่งคู่นี้แข่งขันกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งไปดูกันที่สนามกันได้นะครับรวมไปถึงมีถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบให้แฟนบอลชาวไทยได้ติดตามกันนะครับก็ไปดูแบบถูกลิขสิทธิ์เพราะกองสลากพลัสเนี่ยเรียกได้ว่าทุ่มเงินซื้อมาให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูนะครับก็ไปติดตามกันได้นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางฝั่งของทีมชาติบรูไนเจอกับทีมชาติอินโดนีเซีย ห้าโมงเย็นซึ่งคู่นี้ก็มีถ่ายทอดสดเหมือนกันนะครับผ่านทางช่องทีสปอร์ตก็ไปดูกันได้ไปพูดถึงเกมที่ทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์กันหน่อยเป็นเกมนัดสำคัญของทีมชาติไทยนะครับได้เล่นในบ้านมาโน่โพกิ้งประกาศชัดว่าเกมนี้ต้องการชนะเพื่อเก็บหกแต้มเต็มเพิ่มความมั่นใจและโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับมาโน่ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเขาบอกว่าถือเป็นเรื่องที่ดีที่รายการนี้ได้กลับมาแข่งขันนั่นหมายความว่าเกมวันนี้แฟนบอลชาวไทยจะเข้ามา support ทีมแน่นอนการเตรียมทีมก็ดีทุกอย่างพร้อมหมดและมั่นใจว่าจะเก็บชัยชนะให้ได้ ฟิลิปปินส์เป็นทีมที่อันตรายเพราะโค้ชของเขาก็เคยคุมทีมในไทยลีกมาเพราะฉะนั้นความรู้เรื่องผู้เล่นไทยค่อนข้างเยอะและประสบการณ์ก็มีมาแล้วแต่เขาเองก็ไม่ประมาทแน่นอนเพราะเขาได้ดูเกมฟิลิปปินส์มาแล้วตั้งแต่แรกมีผู้เล่นอันตรายหลายคนที่ทีมชาติไทยจะประมาทไม่ได้มาโน่พูดเลยนะครับว่าเกมนี้ทีมชาติไทยต้องคุมเกมให้ได้และเล่นในแนวทางที่เราเล่นได้เพื่อจะเป็นการเก็บชัยชนะนะครับนี่เป็นบทสัมภาษณ์ของมาโน่โพกิ้งค่อนข้างมั่นใจนะครับขณะที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่กองสลากพลัสเขาไปซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดพอนักเตะไทยรู้ว่า มีถ่ายทอดสดแล้วเนี่ยนักเตะไทยก็แบบโอ้โหมีความสุขที่คนไทยจะได้ดูทีมชาติไทยและนักเตะไทยทุกคนเนี่ยเขาบอกว่ามุ่งมั่นและคึกสุดๆที่อยากจะลงไปโชว์ฟอร์มเทพเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้นะครับมาดามแป้งบอกว่าตอนนี้ได้มีการพูดคุยสื่อสารจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในทีมผ่อนคลายมากขึ้นเพราะผ่านสิ่งที่ยากมาแล้วก็แน่นอนนะครับการเจอฟิลิปปินส์เป็นทีมที่พัฒนาขึ้นห้ามประมาทคงไม่ใช่เกมที่ง่ายแต่การที่เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลทุกคนก็ต้องเล่นอย่างเต็มที่และสู้อย่างสุดใจเพื่อแฟนบอลสำหรับการถ่ายทอดสดเป็นข่าวดีมากสำหรับทีมและนักเตะและแฟนบอลเชื่อว่าจะทำให้ทุกคนมีความกระหายมากขึ้นและในการโชว์ศักยภาพให้คนไทยได้เห็นกันทั่วประเทศซึ่งก็ทำให้กระแสฟุตบอลไทยในประเทศกลับมาคึกคักอีกหนึ่งครั้งนะครับไปพูดถึงสิบเอ็ดตัวจริงที่จะใช้ลงสนามในเกมเจอกับฟิลิปปินส์กันหน่อยเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าทางฝั่งของ ทีมชาติไทยจัดหนักจัดเต็มมาโน่โพกิ้งไม่มีการ rotation นักเตะใช้ผู้เล่นชุดเดิมเป็นหลักชุดเต็มระบบที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเจอกับบรูไนแล้วก็เอาชนะทีมชาติเมียนมาในเกมอุ่นเครื่องนะครับระบบก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมคือ สี่ สี่ สอง นะครับประตูเนี่ยเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกลงเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องนะครับคู่เซนเตอร์เป็นพี่โยงพรรษาเหมวิบูลย์จับคู่กับกฤษดากาแมนหนึ่งคนคอยตัดเกมอีกหนึ่งคนคอยออกบอลและดักบอลดูดีเลยนะครับขวาเนี่ยเป็นสุพนันท์บุรีรัตน์ซ้ายสัสลักษ์ไหประโคนเกมแรกสัสลักษ์เล่นดีมากเกมนี้สัสลักษ์เองก็หวังจะสานต่อฟอร์มการเล่นที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแดนกลางมีพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันคุมเกมแล้วก็มีพี่ตังสารัชอยู่เย็นเป็นคนคอยเคลื่อนบอลไปข้างหน้านะครับ ขณะที่ปีกขวาเอกนิษฐ์ปีกซ้ายบดินทร์คู่กองหน้าเนี่ยเป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาจับคู่กับพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนเหมือนเดิมก็เป็นผู้เล่นตัวจริงที่น่าสนใจ แล้วก็มาโน่โพกิ้งใช้ชุดนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับก็เกมนี้ผมมองว่าทีมชาติไทยค่อนข้างได้เปรียบในหลายๆด้านนะครับโดยเฉพาะเล่นในบ้านเนี่ยแฟนบอลชาวไทยน่าจะให้กำลังใจกันเยอะอย่าลืมนะครับไปดูกันได้นะในบ้านเนี่ยตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่แทบทุกโซนเลยนะครับเข้าไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์หรือไปซื้อหน้าสนามก็ยังมีนะครับก็อยากเห็นแฟนบอลชาวไทยมาหลักหมื่นคนหน่อยเป็นเกมชิงแชมป์อาเซียนได้เล่นในบ้านด้วยแฟนบอลชาวไทย ก็ไปเชียร์กันที่สนามได้นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ดีให้กับนักเตะนะครับส่วนเกมเจอฟิลิปปินส์ผมว่าทีมชาติไทยน่าจะครองเกมได้แหละเพราะสไตล์ของฟิลิปปินส์ไม่ใช่สไตล์วิ่งเข้าใส่แบบเวียดนามหรืออินโดซึ่งบอลแบบเนี้ยทีมชาติไทยชอบถ้าเกิดพี่อุ้มธีราทรได้อยู่ในเกมเยอะได้บอลเยอะทีมชาติไทยจะน่ากลัวมากนะครับเพราะบอลออกจากเท้าของพี่อุ้มธีราทรอันตรายทุกจังหวะจริงๆขยับไปริมเส้นขยับมาตรงกลางและเขาก็ยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่พร้อมจะโชว์ฟอร์มร่างเทพให้แฟนบอลได้เห็นอย่างต่อเนื่องแต่นักเตะคนอื่นๆก็ต้องเร่งฟอร์มกันหน่อยโดยเฉพาะริมเส้นสองฝั่งอย่างบดินทร์กับเอกนิษฐ์ก็ต้องเร่งโชว์ฟอร์มเช่นเดียวกับแบ็คขวาอย่างสุพนันท์พี่ตังดูดีอยู่แล้วพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนก็ต้องเร่งฟอร์มขณะที่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา ผมเชื่อว่าเขายังคงเป็นเดอะแบกในแนวรุกทีมชาติไทยได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมเชื่อว่าน่าจะชนะได้ขณะที่ทางฝั่งของทีมชาติฟิลิปปินส์กันหน่อย ระบบการเล่นเนี่ยก็ไม่ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากครับ สี่ สี่ สอง นักเตะที่จะนำทัพมาเนี่ยก็เป็นสเตฟานช็อกนะครับหัวหอกจอมเก๋าวัย สามสิบหก ปีมาร์คฮัตแมนอามานีอากิวนาโดเคนชิโร่แดเนียลอลิเวอร์บีอัสรวมไปถึงเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับก็นี่เล่นอยู่ใน เจ ทู ของญี่ปุ่นนะ แล้วก็มีดาวรุ่งฟิลิปปินส์เดนมาร์กอย่างเซบาสเตียนลัสมุสเซนนะครับที่ได้ลงเล่นฟิลิปปินส์ชุดใหญ่ครั้งแรกนะก็ตัวผู้เล่นเป็นลูกครึ่งและเคยค้าแข้งไทยลีกหลายคนแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่าคุณภาพทีมชาติไทยน่าจะชนะได้เจอกับฟิลิปปินส์มาทั้งหมด สิบเอ็ด เกมทีมชาติไทยชนะได้ถึง เก้า เสมอ สอง และไม่เคยแพ้ฟิลิปปินส์แม้แต่เกมเดียวนะครับโดยยิงฟิลิปปินส์ไป ยี่สิบหก ลูกและเสียไป ห้า ประตูนัดล่าสุดที่เจอกันก็คือในชิงแชมป์อาเซียนที่สิงคโปร์ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เป็นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาเหมาคนเดียว สอง ประตูนะครับขณะที่บทสัมภาษณ์ของโจเซฟเฟเลกันหน่อยอันนี้เป็นอดีตเฮดโค้ชในไทยลีกนะครับปัจจุบันคุมทีมชาติฟิลิปปินส์เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีเวลาเตรียมทีมไม่เยอะมากหลังจบเกมล่าสุดกับบรูไนก็บินมาที่เมืองไทยเวลาพักน้อยกว่าไทยส่วนทีมชาติไทยได้พักมา ห้า วันเต็มๆ โจเซฟเฟเรบอกว่าเขามองว่าไทยได้เปรียบฟิลิปปินส์มากทั้งเล่นในบ้านเวลาเตรียมตัวรวมถึงคุณภาพตัวผู้เล่นแต่อย่างไรก็ตามฟิลิปปินส์จะทำอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถแน่นอนซึ่งคาดว่าพรุ่งนี้จะเป็นเกมที่ยากสำหรับฟิลิปปินส์แน่แต่เขาก็พยายามกระตุ้นพวกลูกทีมให้มีความตื่นตัวอยู่ตลอดนะครับ เขาบอกว่าทีมชาติไทยขอชื่นชมเป็นทีมที่ดีมากและเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์รายการนี้อยู่แล้วและที่สำคัญคุณภาพนักเตะทุกตำแหน่งดีสุดๆส่วนนักเตะที่เขาต้องระวังเป็นพิเศษก็คือธีรศิลป์แดงดากับธีราทรบุญมาทันเพราะสองคนนี้มีประสบการณ์สูงและยากที่จะประกบแต่ทีมชาติฟิลิปปินส์ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับเห็นได้ชัดว่าโค้ชฟิลิปปินส์นี่โจเซฟเฟเรนี่เขาให้เกียรติทีมชาติไทยอย่างมากนะอวยทีมชาติไทยยับแต่ก็เขาก็ต้องยอมรับแหละว่า ฟิลิปปินส์เป็นรองไทยพอสมควรจริงๆนะครับแต่เขาก็ยืนยันว่าจะพาทีมชาติฟิลิปปินส์สู้ให้ได้สนุกที่สุดและก่อนเกมเนี้ยมันก็มีดราม่าของแฟนบอลฟิลิปปินส์เองนะครับเขาบอกเลยว่าการที่ฟิลิปปินส์เจอไทยเนี่ยเหนื่อยทุกครั้งและมีสิทธิ์จะแพ้ได้สูงอันนี้เป็นแฟนบอลส่วนหนึ่งแต่ก็มีแฟนบอลอีกส่วนหนึ่งของฟิลิปปินส์นะครับออกมาพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยฟุตบอลยังไม่แข่งคุณอย่าเพิ่งไปยอมแพ้สิและเขามั่นใจว่าเกมเนี้ยจะมีเซอร์ไพรส์นะครับแต่ต้องยอมแล้วว่าถ้าดูจากสถิติฟิลิปปินส์เจอไทยทีไรไทยเก็บได้ตลอดนะครับอันนี้จากสถิติเลยนะก็รอดูกันผมว่าเป็นเกมที่สนุกและผมเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะไม่พลาดน่าจะสามารถเก็บสามคะแนนต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยให้ได้และต้องบอกว่าเป็นชนะที่แบบสวยๆด้วยนะในเกมเนี้ยเพราะมีถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยได้ดูและถ้าเกมเนี้ยชนะปุ๊บเนี่ยโหมันจะเหมือนเป็นการปลุกกระแส การเชียร์ฟุตบอลไทยในช่วงปลายปีได้ดีเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะเป็นการเรียกความมั่นใจด้วยก่อนจะไปเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียในเกมต่อไปซึ่งเกมนั้นน่ะค่อนข้างยากเพราะอินโดนีเซียเล่นในบ้านและเขาบอกเลยนะครับว่าแฟนบอลตอนนี้ กระแสดีสุดๆที่อินโดนีเซียซื้อบัตรเข้าชมนะเจอทีมชาติไทยกันแทบจะเต็มความจุแหละเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันย้ำอีกครั้งว่าบัตรเข้าชมเกมนี้ยังเหลืออยู่นะครับไปซื้อกันได้ที่หน้าสนามหรือไทยทิคเก็ตเมเจอร์ยังเหลือแทบทุกโซนเลยนะครับราคาเนี่ยก็มีสี่ร้อย สองร้อย สามร้อยโซน W น่าจะหกร้อยประมาณนี้อุดหนุนกันได้ขณะที่อยากดูถ่ายทอดสดก็ดูผ่านทางช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะครับมีถ่ายทอดสดผ่านทางฟรีทีวีนะทีมชาติไทยเจอฟิลิปปินส์ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยน็อต ซี อี โอ กองสลากพลัสที่เรียกได้ว่าไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับนอกจากคู่นี้ก็มีคู่อื่นๆอีกทีสปอร์ตช่องเก้าก็จะร่วมกันถ่ายตลอดนะครับรวมไปถึงที่สำคัญเลยคือช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี เนี่ยครั้งนี้คุณจะดูอ่ะคุณต้องดูผ่านทางหนวดกุ้งแล้วก็กล่องดิจิตอลทีวีที่ไม่เสียตังค์อ่ะที่เป็นกล่องแบบธรรมดาสามารถดูได้ขณะที่ ทรู ไอ ดี หรือ เอ ไอ เอส Play น่าจะยังดูไม่ได้นะครับก็เรียนผู้ชมให้ทราบประมาณนี้อ่ะร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันได้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับหวังว่าเราจะมีผลการแข่งขันที่ดีแล้วกันก็จะทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใน channel ต้องซุยนะครับก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ทางเกรนเน่นะครับโดยเฉพาะกราโนล่าครับตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วยสองรสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลต mint gingerbread cookie นะครับโอ้โหบอกเลยอร่อยมากนะครับราคาเพียงแค่ยี่สิบบาทซื้อกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับนอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วยเมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบสามร้อยบาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับ